สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะจะมาชวนทำเผือกกวนค่ะ พอดีนะคะ เราได้เผือกมาสอง สองลูกนะคะ ค่ะ เผือกนี้เราก็เอาไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ประมาณเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาปอกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาปอกดูก่อนค่ะ เผือกรู้สึกมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแก่ มันเผือกอ่อนค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะ แล้วเราก็ได้เตรียมน้ำตาลไว้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ อ่า แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ตรงนี้น้ำกะทิ เราไปไหนไม่ได้ เราออกไปไหนไม่ได้นะพี่น้องนะ เราก็เลย เลยใช้น้ำกะทิ เอ่อ กระป๋องค่ะ ของอัมพวา เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะว่า เอ่อ น้ำ น้ำกะทิกระป๋องอะค่ะ มันจะเป็นยังไง ปกติเราก็จะใช้กะทิของกะทิสด กะทิเคี่ยวเองอะค่ะ กะทิสดสดนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกัน เผือกนี่ก็อ่อนเกินป่ะเนี่ย เดี๋ยวก็มาดูกันเนาะ เอาเท่าที่เราเอาได้ละกัน ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะพี่น้องนะ ต้องทำเผือกให้แห้ง ช่วงเวลานี้นะคะ เราไม่สามารถไปตลาดได้เลยค่ะ ก็เลยต้องสั่งทางออนไลน์เลยค่ะ ถ้ามันไม่ดีเราไม่เอานะคะ เราพยายามให้เขาจัดให้ดีที่สุดแล้วนะเนี่ย ได้สักชามหนึ่งก็ยังดีนะพี่น้องนะ ไม่เป็นไร น้ำมะพร้าวเราก็ได้เตรียมขวดนี้ ห้าร้อย กรัม ครึ่งกิโลค่ะ ปกติเราก็จะชอบทำทานกันที่บ้านไงฮะ เผือกกวน ฟักทองกวนอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง เนี่ยของที่เราไม่เห็นข้างในเนาะ เดี๋ยวเราก็หั่นออกไปก่อน เราหั่นเผือกแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้วก็เอาไปปั่น นึ่งนี่คือนึ่งให้มัน นุ่มๆเลยนะคะ ปกติแล้วการทำเผือกนะคะถ้าเราใส่กะทิสดนะคะมันก็จะหอมไปอีกแบบนึงนะคะแต่เนี่ยเราออกไปไหนไม่ได้เนาะเราอยู่บ้านนะพี่น้องเราก็ต้องใช้กะทิกล่องดู อันนี้เราจะไม่ใส่สารกันเสียนะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะ เราก็มองไม่เห็นข้างในไงเวลาเราไปซื้อใช่ไหมคะเขาส่งมาให้อะค่ะ จ้ะ เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราเอาเผือกตรงนี้ไปนึ่งก่อนนะคะได้ได้สวยเดียวเลยค่ะเนี่ยค่ะใช้ได้ไปเดี๋ยวเราไปนึ่งกันก่อน ค่ะเผือกเรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องขาค่ะเราได้นึ่งเผือกแล้วตอนนี้เราก็จะมาปั่นนะคะเผือก ของเรานะคะได้อยู่สองร้อยกรัมค่ะพี่น้องขาเราก็เทเผือกลงไปนะคะ ลงไปในหม้อปั่นค่ะ ค่ะแล้วก็เกลือนะคะ เราใส่เกลือไปครึ่งครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลเราชั่งไว้ เอ่อหนึ่งร้อยกรัมนะคะแต่เราจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ทำไปชิมไปได้นะคะ น้ำกะทิค่ะเราก็ได้เตรียมไว้สองร้อยกรัมเช่นกันนะคะ เผือกกับกะทิเราใช้เท่ากันค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็ตีให้เผือกแตกก่อนนะคะ ตรวจดูเลยค่ะ อ่าพอแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่กระทะเลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มกวนเผือกแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราเปิดไฟแล้วนะคะพี่น้องค่ะเราเทเผือกลงไปเลยค่ะ ค่ะเผือกลงไปนี่เราก็จะต้องเปิดไฟอ่อนๆเลยนะคะ เหนียวดีจังเลยค่ะ
เราออกบ้านไปไหนไม่ได้ เราก็เลยเลือกใช้กะทิของอัมพวาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากะทิอัมพวานะคะ ความมันเขาจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ถ้าเทียบกับกะทิสดแล้วมันก็สู้ไม่ได้นะคะ กะทิสดมันจะหอม คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราขอคนก่อนนะพี่น้องนะ
พี่น้องคะเราคนไปได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มได้แล้วค่ะ ใช้ตะหลิวนี่แหละค่ะคนนะคะ เริ่มแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มแล้ว
เริ่มจะไม่ติดก้นกระทะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องคนไปอีกนะคะ คนไปจนกว่าที่มันจะไม่ติดค่ะ ตรงขอบๆเนี่ยเราก็ต้องโกยลงมาค่ะ ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเริ่มแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาอีกนะคะ จะไม่ให้มันติดกระทะเลยค่ะน้องขาดูสิคะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจับเป็นก้อนแล้วค่ะ เอาอีกนะคะ ไม่ให้มันติดกระทะเลย กวนก็ใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะพี่น้องนะ เนี่ยตอนนี้กะทิเยิ้มเลยค่ะ ได้แล้วนะพี่น้องเนาะ เนี่ยพอเรายกมันได้แล้วอ่ะ พี่น้องดูสินะ อย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยได้เลย นี่เลยค่ะ เรามีมีดนะคะ เราก็ปาดไอเนี้ยลงไปพี่น้องเนี่ยค่ะ เอามีดช่วย เอาขนาดนี้นะคะ เวลาเราเอาไปใส่ในพิมพ์หรืออะไรเงี้ยพี่น้องคะ มันก็จะแคะง่ายค่ะ เอาละค่ะ เราพอแล้วนะคะ ปิดแก๊สจ้า เอาละค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ ตั้งยอดเจดีย์แล้ว ตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปใส่ชามนะคะ น้องจ๋าพี่น้องดูนี่จ้า นี่ดูมันติดนะ นี่ อ่ะปึ๊บ นี่เลยจ้า <laughs> ยกมาใส่ชามเลยเนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ได้ตามนี้เลยนะจ๊ะ พี่น้องขา เดี๋ยวเราจะมาทำ เอ่อ เอาเผือกใส่พิมพ์นะคะ มานำเผือกของเรานะคะ มาใส่พิมพ์เลยค่ะ เมื่อกี้พอดีเอาไปเข้า เอ่อ พอดีเราผัดเสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นแป๊บหนึ่งให้มันเซ็ตตัวนะคะ นี่ค่ะ ให้ ให้ตัวเผือกเซ็ตตัวนิดนึงค่ะ ออกมาสวยเลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็มานำใส่พิมพ์ เนี่ยสวย อร่อยมากเลยจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเรายัดก่อนนะพี่น้องนะ ทำพิมพ์ก่อนนะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ ค่ะ ความหวังใกล้สำเร็จแล้วค่ะ ได้มาสามลูกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาอีกนะคะ
อันนี้เราก็ม้วนสักนิดหนึ่งนะคะ ก้นมันจะได้สวย ม้วนม้วนม้วนนะคะ พอมันเรียบเรียบอย่างนี้ปุ๊บเราก็เอาใส่ลงไปในที่กดเลยค่ะ กดกดกดนะคะ กดอย่างเงี้ยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ระหว่างที่ทำนี่ก็หอมนะคะ กดลงไปในพิมพ์นะคะ พิมพ์สวยๆค่ะ บังเอิญบังเอิญนะคะ คุณป้าก็ไปไหนไม่ได้เนาะ อยู่แต่ที่บ้าน ก็เลยไม่ได้ออกไปหาพิมพ์สวยๆมาไว้ ก็เลยได้เนี่ยค่ะ ปกติไอ้ถ้วยเนี้ยเราจะเอาไว้ทำวุ้นไงฮะ ทำวุ้นทานที่บ้านนะคะพี่น้องขาเราทำอย่างนี้ ก้นมันมีรอยใช่ไหมเราก็ขีดค่ะ กรีดมันหน่อย นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาออกมา
ได้ตามนี้จ้า ได้อีกลูกหนึ่งละ อ่า เป็นยังไงเอ่ย ทั้งหมดได้สี่ก้อนเนาะ อ่ะ เราก็ทำสี่ก้อนแล้วกัน พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ได้ละเผือกนะคะ เผือกกวนค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เนื้อเนียนสวยค่ะพี่น้อง